พี่น้อง กินข้าวกันนะคะ เอาลงผิดทางแล้วพี่น้องเอ้ย ผิดทาง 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 มา กินข้าว กินข้าว คุณน้อยแม่ก็กินแล้วเด้อ คนบ่หิวนะเนี่ย <coughs> พี่น้อง มากินข้าว อ่ะ เอามือออก เอามือออกนะ เนี่ย เอาลงอย่างนี้ ลงอย่างนี้ มันบ่เกิกตัวเก่านี่ เอามาใกล้ๆ นี่ อ่ะ นี่ เอา จะกินต้ม จะกินปลาหรือจะกินส้มตำถั่ว นะ ส้มตำถั่วนะคุณแม่ ส้มตำถั่ว กินให้มันเมาจนตาถั่ว แล้วแต่หัวมันสิจม แม่ ฟาดเป็นกลมให้มันหลับอ้อยต้อย ให้มันปล่อยอยู่ผู้เดียว ลำเลยอ่ะ
หนูก็ใช้จ้างไม่รู้มาจะหันแม่อะ
นี่ก็วันนี้จะไปซื้อยา วันนี้จะไปซื้อยา แมงมุม
ทำไมมันมา ต้องเสียก็ตั้งชาวเดียวอะ
วันนี้จะไปซื้อยา จะเอาแบงค์นี่แหละ
ยาเนี่ย
ยาเมาหัวกับยาทาคันน่ะ เดี๋ยวอีก 4-5 วันเงินเดือนก็ออกแล้ว
แต่ตั้งแม่ในแกะอะ
เดี๋ยวใบสุดท้าย ใบสุดท้าย เหลือใบสุดท้าย คุณแม่ จะไปซื้อยาวันนี้ ตาม
เดี๋ยวก็ตั้งยังมีในรถน่ะ
ไปเติมแก๊ส
เติมแก๊ส 400
ค่าหวยตัวมาเนาะ หวยที่เท่าไหร่ วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่ 16 ที่ผ่านมาเนี่ย หวยนี้เท่าไหร่เป็นยายดียังไม่ได้จ่ายนะเนี่ย
มี
ยายดียังไม่ได้จ่ายนะ
จ่ายแล้ว
จ่ายไม่ได้ แน่
จ่ายแล้วดอก
จ่ายไม่ได้ของยายดีน่ะจ่ายแต่ของไอ้นิด
อืม เออมี ได้แปะไหมแหละ
เดี๋ยวเขาจะมาวันที่1เนี่ย
อืม
ต่อไปห้ามซื้อเขาอู้อย่างอี้นะ
อืม มาก็มาเลยใจเป๊ะเลย
ยื้อมาบอกแปะบินมันอยู่ที่หนูพี่ บินใจดีอ่ะ
อืม
อันนี้บินนิดๆอยู่กับยายน่ะนะ เนี่ยเวลาซื้อแล้วประจำน่ะ
อืม ใจเป๊ะเอาไว้เอาเหรอ
เนี่ย กินข้าว ตามใจนะแต่เขามาทวงเลยว่า เขาไม่ได้เด้อ หนูเป็นพยานนะหนูไม่ได้เข้าค้างใครนะหนูก็ยังไม่ได้จ่ายเลย ดีๆน่ะ หนูยังไม่จ่ายเลยนะยายดีน่ะ ว่ายายไปจ่ายตอนไหนยายดีอ่ะจ่ายตอนไหนอ่ะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วไม่ใช่เลยอ่ะอืม
จ่ายตอนไหน จ่ายตอนไหนถามก่อน
แค่บินไปเนี่ย อืม
บินนิดๆกัน
เนี่ย
กี่ร้อย
อืม
กี่ร้อย
นาทีที่6อ่ะ
กี่ร้อยนับบ่
1 2 3 4 5 6 7
กี่ร้อย
อืมอืม
จ่ายมันได้น่ะ
600
600จ่ายมันได้น่ะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วได้เลยแป๊ะ
อันนี้บินนิดๆเนี่ย
หายอย่างดี ให้เน็ตเลยแหละ ให้อย่างดีไม่จะมืดอีกหน่อยเลยจ้ะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเนี่ยจะออกไปข้างนอกแล้ว
อืม
กินกินกิน รออีนิดมาเมื่อไหร่นะ 9:30แล้วมันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยอีนิด จะถามว่าใครได้แชร์เมื่อวานนะ25ใครได้แชร์จะถาม ลำลำลำ ตำถั่วด้วยพี่น้องตำถั่วกับปลาทอด ปลาทอด มือเปื้อนไหมน่ะ มือเปื้อนไหมน่ะ อืม อืม
ตำเสาเล็กอ่ะ
อืม กินอ่ะ ตำถั่วซุปมันก็ร้านนะคะ เขาก็เรียกว่าอย่างก็ ซุปปลาถั่วแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่ายำ ยำถั่ว เจ็บฟัน เจ็บเหงือก น่อง60แล้ว ฟันมันโยก กินยังก็ไม่ได้ ต่อไปต้มข้าวกินน่ะ เจ็บฟัน มันใช่เจ็บไม่ใช่เจ็บมันอัน มันจะคอนมันจะโยกนะไม่ใช่นะ คือมันเจ็บเลยเวลา กัดของแข็ง ไปเป็นไฟที่ไหน ครัวผำน้ำแรงเนี่ย ใส่ตู้เย็นอะไร ครัวหำ
แล้วคำเนี่ย
หลงนี้ก็ซื้อ
แล้ว
ซื้อให้เรียนนิดหน่อยเอามา ปลาทอดเกลือนี่ก็ลำได้ มันบ่เหม็นคาวใส่เกลือเยอะๆ แช่น้ำเกลือ
เขาจะกายเนี่ยไปเถอะจะมีไอ้นี่หน่อย
อืม
ไอ้แดง
อืม
มิง
อืม
เมทิ้งแก้ว
อืม นี่ไผ่แฮม
แล้วอ่านร่าง
อืม
เออแล้วเอ็ดแล้วมามาเปิดแต่
ตอนนี้ยังบ่หันเลย ถ้าแก่น่ะถ้าแก่แจกสตังค์อ่ะ ไม่เห็น อยากมาก็มาไม่อยากมาก็
ว่าจ่ายเงินเดือนเปิดมาแต่แม่มันเป็นคนจ่ายเงินเดือน
อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมามาวันอาทิตย์ละครั้ง กินเงินเดือนเต็มเปา อาทิตย์ละครั้ง
เป็นลูกมันไปเข้าโรงเรียน ตามจะไปรายการ
อืม
ตามอีแต่
อืม โอ้ยอยากก็อยาก อยากก็อยากฟันก็เจ็บ พอละ เจ็บ เจ็บเหงือกเจ็บฟัน โอ้ยไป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 พี่น้องไป ไปเลยไป